สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ในค่ำคืนของวันจันทร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ค่ำคืนวันนี้พบกับคุณอติชาและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ตลาดที่อื่นในบวกดีนะฮะแต่ว่าตลาดบ้านเราเนี่ยโอ้โหส่งท้ายปลายตลาดนี่ผันผวนอยู่ในกรอบแคบแต่ก็ปิดลบไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆหย่อนตัวลงหรือเปล่า
ฮะ
<laughs> แถมมีหุ้นหน้าตาใหม่ๆที่แปลกๆขึ้นมานะคะ ติด most active ด้วยนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ค่ำคืนวันนี้เนี่ยเราก็ต้องเจาะติดนะคะ หรือว่ากิจติดตามเกี่ยวกับบรรยากาศเศรษฐกิจนะคะ
ฮะ
ในฝากฝั่งสหรัฐอเมริกา
ฮะก็
เมื่อวานนี้เขาผ่าน ใช่ไหมนโยบายประชานิยมเรียกว่าอย่างนี้ไหมคะ
เรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้วนะฮะก็คือเป็นการให้เงินกับคนที่ว่างงานนะครับแต่ว่า
<laughs> ค่ะ อืม
ปรับลดลงก่อนหน้านี้ให้หกร้อยดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อสัปดาห์นะก็สัปดาห์ละหมื่นแปดพัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกก็คุยกันเลยว่าบริการเนี่ยจะตัดเหลือสองร้อยด้วยซ้ำไปแต่เบ็ดเสร็จคอกมาแล้วครับเหลือสี่ร้อยแต่ว่าก็หายไปหนึ่งในสามอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็อันนี้ก็คือบอกว่าเป็นการช่วยเหลือแหละสำหรับคนที่ยังตกงานอยู่ทรัมป์ก็บอกว่าต้องลดหน่อย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณจะได้เหมือนเป็นแรงกระตุ้นไปหางานทำบ้างเออ
อา ค่ะ เหมือนกับเป็นนโยบายประชานิยมนะ วันนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า เอ๊ะ เลียนแบบประเทศในโซนเอเชียหรือเปล่า
โอ้
เออ <laughs> ค่ะ
แต่จริงๆก็หลายประเทศก็แจกเหมือนกันนะฮะในช่วงเวลาแบบนี้คือใส่เงินเข้าไปในมือประชาชนเลยให้เขาเนี่ยดำรงชีพได้แล้วเงินก็ไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจแต่ดูเหมือนว่าก็ยังจะสู้กับโควิดไม่ค่อยได้อยู่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ นายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นแฮชแท็กยอดนิยมนะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งพูดถึงประเทศไทย เอ่ยชื่อประเทศไทยผิดด้วยนะคะ
ฮะ
เป็น Thailand T H I G H L A N D นะคะ ขึ้นแฮชแท็กยอดฮิตด้วยนะคะ แถมบอกว่าเขารู้จักสนิทสนมกับผู้นำไทยเป็นอย่างดีเขาชื่นชอบนะคะ
ฮะ
เพราะว่าไทยไม่เอาเปรียบสหรัฐ อืม
โอ้ก็ <laughs> หลังๆเองคือจริงๆเราได้ดุลนะฮะแต่ว่าหลังๆเองก็มีซื้อของเพิ่มขึ้นก็เยอะเหมือนกันแต่คือรักกันแต่แหมออกเสียงผิดนี่ก็นิดนึง
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ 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 ฝากท่านเอาไว้ด้วยนะคะ เรื่องของที่บอกว่าไทยแทรกแซงค่าเงินเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยท่านก็บอกแล้วว่าไทยไม่เอาเปรียบสหรัฐนะ
ฮะ
ก็จะได้เป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ฝากเอาไว้ให้กับท่านด้วย
ครับ ครับ
วันนี้ยังมีประเด็นเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะ ในกรณีความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะ
ใช่ฮะก็เป็นโอ้ต้องบอกว่าขัดแย้งกันมายาวนานหัวเว่ยก็โดนแล้ว
ค่ะ
TikTok ก็มาแล้ว WeChat จะหางเลขแอปอื่นจะโดนเข้าไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับคือล่าสุดทางการจีนเองเขาก็ก็อดรนทนไม่ไหวเหมือนกันนะครับก็ออกมาบอกว่าคือไม่ควรจะเลือกปฏิบัตินะกับบริษัทจีนแล้วก็ไม่ใช่แค่ที่เป็นข่าวตอนนี้นะครับยังมีเรื่องของว่าบริษัทจีนที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐถ้าปฏิบัติตามกฎไม่ได้ก็มีข่าวบอกว่าเดี๋ยวจะเอาออกด้วยอีกเหมือนกันแต่ก็ยังเห็นมีหลายที่ก็ยังอยากไปจดทะเบียนที่สหรัฐอเมริกาอยู่ดีนะครับ
ค่ะ อ้อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เอกอัครราชทูตจีนประจำสหรัฐนะครับคุณกุยเทียนข่ายก็บอกว่าสหรัฐเองควรที่จะต้องเลิกกล่าวหานะครับอย่างไม่มีหลักฐานกับบริษัทจีนรวมถึง TikTok ด้วยนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้บริษัทจีนเนี่ยไปแข่งขันอย่างเป็นธรรมเขาบอกว่าผมไม่คิดว่ามีหลักฐานใดที่จะไปบ่งชี้ว่าบริษัทจีนมีการให้ข้อมูลกับรัฐบาลจีนคนได้แต่กล่าวหาเช่นนี้ครับแต่ไม่เคยแสดงหลักฐานใดๆออกมาเลยนอกจากนี้เขาก็ยังแสดงความเห็นครับบอกว่า ในสหรัฐตลาดมีการแทรกแซงทางการเมืองจากรัฐบาลมีการเลือกปฏิบัติกับบริษัทจีนอย่างชัดเจนถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่บริษัทเอกชนก็ตามทีนะครับแต่อย่างที่บอกไปคือถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่าจะต้องโดนบังคับขายไหมอาจมีข่าวออกมาว่าบริษัทจีนที่จดทะเบียนถ้ายังปฏิบัติตามกฎอย่างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้จะมีการเอาออกเนี่ยนะครับแต่ก็มีบริษัทจีนสนใจเข้าไปเทรดในตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ล่าสุดก็เป็น เค อี Holding นะครับเขาเป็นคนให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์เป็นชั้นนำเลยนะของเมืองจีนนะครับก็ยื่นคำขออนุญาตเพื่อเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกคือจะไปทำ ไอ พี โอ ครับในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กภายใต้ชื่อหุ้นเบเก้นะครับ บี อี เค อี ก็จะไปขายตราสารแสดงสิทธิการฝากหลักทรัพย์ต่างประเทศในอเมริกันนะครับ เอ ดี เอส หนึ่งร้อยหก ล้านหุ้นก็หน่วยละ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็น่าจะกำหนดราคาช่วงสัปดาห์ของวันที่ สิบ สิงหาคมเนี่ยนะฮะก็
ค่ะ
ถึงแม้จะมีข่าวมีประเด็นกันแต่ก็ยังมีคนสนใจอยากไปจดอยู่ดีนะฮะ
อืม อานะคะ ก็อาจจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ บริษัทก่อนหน้านี้ที่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดฮ่องกงนะคะ หรือว่าตลาดหุ้นจีนระบุเลยนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็วิตกกังวลจากกรณีนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ฮะ
กลัวจะถูก delist ออกจากตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ
ก็ทำ dual listing ไปเลยสองตลาดไปเลยนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ เอาไปดูกันต่อนะคะ พอพูดถึงสหรัฐนึกถึง TikTok นะคะ พอนึกถึง TikTok เนี่ย ตอนนี้เขากำลังเดินหน้านะ เพื่อที่จะเรียกว่าตอบโต้กรณีที่ทรัมป์เนี่ยนะคะ
ฮะ อ่าครับ
ไปแบนเขานะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาทางหนีทีไล่ไปยังอังกฤษด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้อังกฤษเนี่ยแบนหัวเว่ยเอาไว้นะ
ก็
เออ
ก็เรียกว่าทิศทางนโยบายคล้ายๆกันสหรัฐอเมริกากับอังกฤษเนี่ยนะฮะ
<laughs> ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็ต้องมาตรวจสอบดูกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเลยกว่า สามพัน ล้านปอนด์นะคะ ไปที่ประเทศอังกฤษ ระหว่างนี้เนี่ยประเทศอังกฤษก็ยังประสบปัญหากับโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ
ฮะ
โดยล่าสุดนะคะทางด้านของนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันนะคะ ระบุบอกว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลทำให้นักเรียนทั่วประเทศหยุดเรียนกันมาตั้งแต่มีนาคมนะคะ ดังนั้นพยายามที่จะเปิดโรงเรียนให้ได้แหละค่ะในเดือนกันยายนนี้ค่ะโดยนายบอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษเปิดเผยค่ะว่าโรงเรียนทั่วประเทศจะสามารถกลับมาเปิดเรียน การเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งได้ในเดือนกันยายนอย่างปลอดภัย ภายใต้มาตรการป้องกันโรคระบาดที่เข้มงวด หลังจากก่อนหน้านี้นะคะมีคำเตือนออกมาว่าอังกฤษมีความเสี่ยงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า จะมาแพร่ระบาดในระลอกที่สอง ในช่วงฤดูหนาวนี้ และจะรุนแรงมากกว่ารอบแรกถึงสองเท่า หากปล่อยให้มีการเปิดโรงเรียนโดยไม่มีระบบติดตามและระบบทดสอบที่ดีขึ้นโดยโรงเรียนทั่วประเทศนั้นปิดมาตั้งแต่เดือนมีนาคมค่ะ หลังจากที่รัฐบาลประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อสกัดโควิด สิบเก้า โดยมีเพียงโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ ที่มีนักเรียนจำนวนไม่มาก ได้รับอนุญาตให้เปิดเรียนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเอาเรามาดูกันสักหน่อยนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดณ ปัจจุบันนี้นะคะ ต้องยอมรับว่ามีอัตราเพิ่มสูงขึ้นนะคะ โดยอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นนี้นะคะ มีกว่า ยี่สิบ ล้านคนคือใกล้จะทะลุแล้วนะคะ แล้วก็ส่งผลทำให้มีการประเมินสถานการณ์ว่าแนวโน้มของตัวเลขนั้นนะคะ มีความน่ากังวลค่ะ ล่าสุดเนี่ย ยี่สิบ ล้านกับอีก สี่หมื่นสี่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบสาม คนนะคะ สหรัฐอเมริกานำมาเป็นอันดับหนึ่ง บราซิลรองลงมา อินเดียรองลงมาอีกนะคะ เป็นอันดับที่สาม สี่เป็นรัสเซีย แล้วก็ห้าเป็นเซาท์แอฟริกาละค่ะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงเชื่อว่าหลายๆประเทศต้องให้ความสำคัญเพิ่มมากยิ่งขึ้นละค่ะ
ฮะ ก็ผู้ติดเชื้อทุก สี่ คนอยู่ในอเมริกา
อืม
หนึ่ง คน
ค่ะ
แล้วถ้ารวมสหรัฐบราซิล อินเดีย สามอันดับแรกนะครับ ครึ่งหนึ่งของที่ติดเชื้อทั้งโลกเข้าไปแล้วประมาณสัก
ค่ะ อืม
สิบ ล้านคนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
พูดถึงเปิดเปิดโรงเรียนเดี๋ยวบ้านเราก็มีการคุยกันเหมือนกันว่าอาจจะไม่ต้องสลับวันกันแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ไปต่อกันที่ออสเตรเลียครับมันที่จีนนั้นบอกว่าตอนแรกออสเตรเลียทำสถิติมา
อา
ดีมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เรียกว่าไม่มีผู้ติดเชื้อ
ฮะก็คือปลอดเลยแต่ว่าหลังๆมาพอเริ่มมีการระบาดตอนนี้ก็เอาว่าคุมยากกันไปแล้วแล้วก็มองกันว่านู่นเลยฮะอาจจะยิงยาวไปจนถึงคริสต์มาสกันเลยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม นะคะ
นี่ยาวมากเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ทำให้ออสเตรเลียเองก็ต้องมีมาตรการครับในการดูแลในการป้องกันการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แต่เนื่องจากระบบภายในเขาเองครับก็เลยมีการปิดพรมแดนภายในประเทศด้วยโดยนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียนะครับสกอตต์มอริสันก็บอกว่าทางการออสเตรเลียครับอาจจะยังไม่สามารถนะครับยกเลิกมาตรการในการปิดชายแดนได้ก่อนช่วงเทศกาลคริสต์มาสครับเพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังน่ากังวลอยู่แล้วระบบการเมืองแบบสหพันธรัฐของออสเตรเลียเองก็ทำให้แปดรัฐกับดินแดนเขาเนี่ยใช้มาตรการรับมือโควิด สิบเก้า ต่างกันครับก็เป็นผลบอกว่ามีการปิดชายแดนในประเทศหลายพื้นที่ด้วยกันซึ่งออสเตรเลียตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมเกิน สองหมื่นหนึ่งพัน รายไปแล้วนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว สามร้อยสิบสี่ รายก็ถือว่าต่ำกว่าในประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศเหมือนกัน ในขณะที่ทางนิวซีแลนด์ครับบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับบอกว่านิวซีแลนด์ไม่เจอผู้ติดโควิด สิบเก้า มากว่าร้อยวันแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยมีการสำรวจครับโดยธนาคาร เอ เอ็น แซด นะครับเผยให้เห็นว่าภาคธุรกิจนิวซีแลนด์มีมุมมองเป็นลบมากขึ้นฮะในช่วงเดือนสิงหาคมเพราะว่าพอมีการปิดพรมแดนมีการสกัดโควิด สิบเก้า แล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือของรัฐบาลเรื่องค่าจ้างก็กำลังจะหมดอายุลงด้วยเหมือนกันนะฮะอันนี้ถึงบอกว่าหลายประเทศเลยเขาก็มีการช่วยเหลืออาจจะนายจ้างจ่ายส่วนหนึ่งรัฐบาลอุดหนุนให้ส่วนหนึ่งหรือถ้าตกงานก็เอาเงินใส่มือเลย
อืม ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องถามว่าเงินจะพอสู้กันไปจนกว่าโควิดจะหายไปหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะนะคะ ระหว่างที่ภาวะเศรษฐกิจดูค่อนข้างกังวลใจแบบนี้นะคะ มีภาวะความไม่แน่นอน ดังนั้นการจัดสรรเรื่องของการเงินของท่าน
ฮะ
ก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการลงทุนด้วย
ครับ
ล่าสุดเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมมีโอกาสที่จะเข้าไปหารูปแบบของการลงทุนนะคะ ผ่านบลจ.ชั้นนำได้แล้วล่ะค่ะ โดยทางด้านของ เอ ไอ เอ นะคะ ล่าสุดนั้นเปิดตัวบลจ. เอ ไอ เอ ประเทศไทย เพื่อเชื่อมโอกาสการลงทุนผ่านเครือข่ายทั่วโลกค่ะโดยในครั้งนี้นะคะ ทางด้านของคุณสุวัฒน์ประเสริฐยิ่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบลจ. เอ ไอ เอ ประเทศไทยจำกัดเปิดเผยค่ะว่า เอ ไอ เอ ประเทศไทยผู้นำธุรกิจประกันชีวิตและผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต ควบการลงทุนหรือ Unit Link ในประเทศไทย เปิดตัวบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ ไอ เอ ประเทศไทยจำกัด หรือ เอ ไอ เอ ไอ เอ็ม ที ด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อบริหารจัดการกองทุนรวมภายใต้กรมธรรม์ Unit Link ของ เอ ไอ เอ มอบบริการด้านการลงทุนและผลประโยชน์ที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า โดยมีกองทุนรวมในประเทศไทย ห้า กองทุนได้แก่ เอ ไอ เอ Short Term Fixed Income เอ ไอ เอ Income Fund เอ ไอ เอ Enhanced Set ห้าสิบ เอ ไอ เอ Thai Equity และ เอ ไอ เอ Thai Equity Discovery
เอ ประเทศไทยก็มีความพร้อมอยู่แล้วนะฮะในแง่บุคลากร ทั้งในและต่างประเทศ นะครับแล้วก็จริงส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เพื่อที่จะสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ Unit Link นะครับกรมธรรม์ ประกันชีวิตควบการลงทุนด้วยนะครับมีด้วยกันทั้งสิ้นตอนนี้ก็ห้ากองนะครับห้ากองนี้ได้รับอนุมัติจากกลต.เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ พี โอ ใกล้เสร็จแล้วนะฮะก็มีกองทุนหุ้นอยู่สามกองนะครับกองทุนตราสารหนี้สองกองนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นกองทุนในประเทศหมดเลยนะฮะก็ลงทุนในหุ้นก็มีเรา แยก strategy ตาม benchmark นะครับ benchmark หนึ่งก็คือ เซ็ต ห้าสิบ benchmark ที่สองคือ เซ็ต หนึ่งร้อย benchmark ที่สามเนี่ยเป็น เซ็ตเฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมี strategy ที่แตกต่างกันนะครับ
นอกจากนี้ด้วยการขยายช่องทางในการลงทุนระดับสากลผ่านเครือข่ายการลงทุนทั่วโลกและพันธมิตรทางธุรกิจที่มีชื่อเสียงยาวนานร่วมร้อยปีอาทิ BlackRock Wellington Management และ Baillie Gifford เป็นต้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดี โดยบลจ. เอ ไอ เอ ประเทศไทยจะนำเงินทุนของลูกค้าไปลงทุนด้วยความใส่ใจเหมือนเงินลงทุนของเราเองปัจจุบันบลจ. เอ ไอ เอ ประเทศไทยจำกัดมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สามของประเทศ มีทรัพย์สินภายใต้การบริหารรวมมูลค่า แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท พร้อมมีทีมผู้บริหารจัดการกองทุนที่มีประสบการณ์ด้านการลงทุนกว่า สามสิบ ปี ทั้งในตลาดไทยและตลาดสากล พร้อมนำเทคโนโลยีการลงทุนขั้นสูง มีความปลอดภัยสูงสุดมาใช้ในการทำงาน เพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวให้กับผู้ลงทุนโดยเบื้องต้นบลจ. เอ ไอ เอ ประเทศไทยได้เปิดตัวกองทุนรวมในประเทศ ห้า กองทุน และกองทุนรวมต่างประเทศจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ค่ะ
ก็เป็นการดูแลนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เขา Unit Link ก็นิยมเพิ่มมากขึ้นนะฮะก็เป็นการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลสำหรับการที่เอา Unit Link ตรงนี้ไปลงทุนด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ควบคู่กับการคุ้มครองนะคะเอาละค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาบริหารจัดพอร์ตการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ มาในช่วงนี้ค่ะ มาจัดพอร์ตการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันนะคะ หลังจากที่วันนี้เนี่ยมูลค่าการซื้อขายนอกจากน้อยแล้วก็เริ่มมีการเปลี่ยนหน้านะคะของการลงทุนเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ฮะ
ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจผู้อำนวยการและนักกลยุทธ์จากบล. ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิตพลคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับดูจากบรรยากาศวันนี้อยู่ในกรอบแคบๆปิดลบนิดหน่อยมูลค่าการซื้อขายก็เบาบางพอจะบอกอะไรต่อไปในอนาคตได้ไหมฮะ
ค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าในระยะสั้นเนี่ยต้องระวังความเสี่ยงจากความผันผวนแล้วก็การปรับฐานเนี่ยอาจจะมีความต่อเนื่องนะครับ
ฮะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่มีปัจจัยหลายเรื่องเข้ามาครับอันที่หนึ่งก็คือตลาดเองตอบรับปัจจัยบวกจากเรื่องของการผ่านเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหม่ของสหรัฐไว้แล้วนะครับคือถึงแม้ว่าจะไม่ได้จบกันดีแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยตอนนี้มันก็มีความชัดเจนว่า คุณทรัมป์เองใช้คำสั่งต่อเนื่องไปได้นะครับซึ่งตรงนี้ทำให้ตลาดอาจจะมีแรงทำกำไรระยะสั้นออกมานะครับอันที่สองก็คือปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องความตึงเครียดจีนสหรัฐเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับการหารือในวันที่สิบห้าเนี่ยหลายคนไม่มองเชิงบวกเท่าไหร่เลยเนื่องจากว่าโอกาสที่จะเห็นจีนกับสหรัฐเนี่ยบรรลุข้อเอ่อยอมให้มีการต้องบอกว่ายอมให้มีข้อ ผ่านในเรื่องของตัว ข้อการทำตามข้อตกลงสงครามการค้าเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสสูงครับที่มันอาจจะไม่ได้มีความคืบหน้าหรือดีไม่ดีอาจจะกลายเป็นภาพที่เป็นลบต่อกันก็ได้นะครับ
ฮะ
ประเด็นที่สามก็คือในเรื่องของตัวผลประกอบการที่ออกมาในช่วงนี้ครับก็จะมีก็นั่งสลับกันไปประเด็นที่สี่ก็คงจะเป็นในช่วงกลางสัปดาห์ครับ ทางด้านของตัว เอ็ม เอส ซี ไอ เองจะมีการทบทวน Index ซึ่งต้องบอกว่าเที่ยวนี้ครับก็มีความเสี่ยงว่าน้ำหนักการลงทุนของไทยเนี่ยอาจจะถูกปรับตัวลดลงก็ได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีปัจจัยที่ตอบไม่ได้เข้ามาพร้อมๆกันหลายปัจจัยครับ
อืม ฮะ แล้วแบบนี้บรรยากาศคือมีโอกาสพักฐานนี่ถ้าพักจริงๆมองกันไปลึกขนาดไหนฮะ
ครับถ้าเราประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของ Set Index เนี่ยในเชิงพื้นฐานส่วนใหญ่จะเห็นว่าหุ้นไทยเนี่ยจะเทรดประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เท่า forward พี อี นะครับซึ่งถ้าเราอิงประมาณการกำไรปีหน้าของ Set Index ที่ แปดสิบสี่ บาท สิบห้าถึงสิบเจ็ด เท่าก็จะอยู่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับดังนั้นถามว่าในเชิงพื้นฐานเนี่ยมองอย่างไรนะครับก็แปลว่าเราก็พยายามซื้อในจุดที่เรียกว่าติดและน่าจะหลุดนะครับก็แปลว่าประมาณหนึ่งในสามจากข้างล่างครับ
ฮะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก ก็แปลว่าอย่างน้อยที่สุด ต่ำกว่าประมาณสามร้อยยี่สิบลงไปเนี่ยจะเป็นจุดที่เรียกว่าเริ่มมีความน่าสนใจในเชิงการลงทุนนะครับก็
อืม
ในช่วงประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้าครับ อาจจะมีจังหวะที่เราได้ซื้อของถูกหน่อยหรือว่าอาจจะมีจังหวะของการปรับฐานซึ่งให้เป็นลักษณะการค่อยๆทยอยซื้อครับ
ครับ
ค่ะ เราประเมินนะคะในช่วงเวลานี้ที่นักลงทุนเริ่มมีการสลับตัวเล่นนะคะ เริ่มมีหุ้นตัวหน้าใหม่ๆเข้ามาใน most active มากยิ่งขึ้น ช่วงนี้เนี่ยทำให้การลงทุนยากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับเพราะว่าจะเห็นว่าการปรับขึ้นมาตรงนี้มันบางครั้งมันไม่มีสัญญาณเตือนอะไรล่วงหน้าเลยนะครับแล้วก็หลายตัวจะเป็นการขึ้นระดับที่เรียกว่าวันเดียวประมาณสัก
ค่ะ อืมค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับลักษณะแบบนี้มันอาจจะเป็นการขึ้นแบบติดกัน สองสาม วันนะครับเอ่อหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะการขึ้นที่เรียกว่ายากในการเก็งกำไรเพราะว่ามาวันเดียว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเราจะไล่ตามก็ตอบไม่ได้ว่าจะไปต่ออีกกี่วันนะครับเพราะฉะนั้นภาพของการเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยเหมือนจะเห็นตัวบวกเยอะๆแต่ต้องบอกว่าเก็งกำไรยากขึ้นครับ
อืมแล้วแล้วกลุ่มไหนที่ที่ยังพอจะเข้าไป แสวงหาโอกาสในช่วงนี้ได้บ้างไหมครับ
โอเคครับก็ในเชิงกลยุทธ์ที่เราแนะนำนักลงทุนนะครับก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเรามองว่าให้เน้นในกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะ defensive นิดหนึ่งครับเพราะว่าในกลุ่ม defensive เนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่เป็น bottom ของตลาดเป็นต้นมาเนี่ยหุ้นหลายกลุ่มขึ้นมาเยอะแต่กลุ่มที่ underperform ตลาดชัดเจนมากเลยก็คือหุ้นปลอดภัยนะครับเนื่องจากกลุ่มนี้เนี่ยตอนตกตกน้อยกว่าตลาดเยอะครับนะครับช่วยประคองตลาดไว้เยอะแต่พอฟื้นในรอบนี้ก็เลยกลายเป็นกลุ่มที่ฟื้นทีหลังแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันที่ตลาดเริ่มระมัดระวังมากขึ้นครับผมคิดว่าในกลุ่มนี้โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มสื่อสารอย่าง
ฮะ ฮะ
Advanced Intouch นะครับหรือพวกสาธารณูปโภคหลายๆตัวเนี่ยจะเริ่มกลับมาน่าสนใจครับอันที่สองก็คือหุ้นในกลุ่มอาหารนะครับในกลุ่มพวกนี้ไตรมาสสองอาจจะก้ำกึ่งนิดหน่อยว่าผลประกอบการอาจจะมีโอกาสที่จะต่ำลงจากไตรมาสหนึ่งแต่จะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มอาหารเป็นกลุ่มที่สามารถทยอยสะสมได้นะครับแล้วก็ประเด็นที่สามครับในกลุ่มหุ้นที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน coverage ของเราหรือว่าของโบรกทั่วไปเนี่ยกลุ่มประกันมีโอกาสที่จะเห็นผลประกอบการออกมาดีเซอร์ไพรส์ครับทั้งจากปีที่แล้วและจากไตรมาสหนึ่งเนื่องจากว่าปีนี้มีการขายประกันภัยโควิดนะครับก็ทำให้ผลประกอบการโดยรวมเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม ไตรมาสข้างหน้าก็ต้องย้ำนะครับว่าเป็นเฉพาะประกันภัยแต่ประกันชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีครับ
ค่ะ เรามีตัว Top Picks ไหมคะ เพื่อที่จะให้นักลงทุนได้เลือกลงทุนในช่วงนี้นะคะ
ครับในกลุ่มสื่อสารเราชอบ Advance นะครับในกลุ่มอาหารเราชอบ
ค่ะ
ซี พี เอฟ ครับแล้วก็สำหรับตัวของทางด้านประกันภัยเนี่ยเราจะชอบอยู่สองตัวครับก็คือไทยรับประกันภัยต่อ ที เอช อาร์ อี นะครับแล้วก็ทิพยประกันภัยหรือว่า ที ไอ พี ครับซึ่งสองตัวในกลุ่มประกันเนี่ยก็เป็นหุ้นที่ให้ผลตอบแทนปันผลในระดับที่มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ
ฮะซึ่งที่ว่ามานี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการ trading อยู่ถูกไหมครับ
เอ่อเรามองว่าเป็นกลุ่มที่สามารถลงทุนได้ในระดับราคาปัจจุบันครับเพราะอย่างประกันสองตัวเนี่ยอาจจะขึ้นมาได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูในเชิงของ
อืม
valuation ไทยรับประกันภัยต่อตัวนี้ พี อี ประมาณ สิบสาม เท่านะครับ
ครับ
ทิพยประกันภัย พี อี ประมาณ สิบ ซึ่งถ้ามองแล้วก็ต้องถือว่ายังไม่ใช่ระดับที่แพงจนน่าเกลียดนะครับแล้วก็ยังไม่เกินระดับที่ลงทุนได้ครับ
ฮะ ครับ
พรุ่งนี้เนี่ยนะคะจะมีงบนะคะของหุ้นตัวใหญ่ๆ อย่างทางด้านของปตท ซี พี โอ นะคะที่นักลงทุนจับตากันอยู่ เรามีการประเมินแล้วก็คาดการณ์ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าน่าที่จะอ่อนตัวนะครับคือถ้ามองแล้วก็คือในกลุ่มตัวปตทเนี่ยจะตามทิศทางของพลังงานและปิโตรก็คือว่างบจะแย่กว่าปีที่แล้วครับแต่ว่าจะดีกว่าไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเป็นลักษณะของการผ่านจุดที่แย่ที่สุดนะครับก็ในกลุ่มของพลังงานและปิโตรเนี่ยเอ่อเรามองว่าตัวที่เราชอบจะเป็น
ค่ะ
พี ที ที จี ซี แล้วก็ปตทนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักปิโตรเคมีค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในภาพของราคาน้ำมันที่ฟื้นขึ้นมาในไตรมาสสองเนี่ยปิโตรเคมีที่เน้นพวกน้ำมันจะไม่น่าสนใจแต่ว่าคนที่เน้นใช้จากแก๊สธรรมชาติอย่างเช่นปตทหรือว่าจาก
ฮะ
จี ซี เนี่ยนะครับต้องถือว่าจะเป็นตัวที่โดดเด่นครับ สำหรับตัวหุ้น ขนาดในตัวของท่าน ซี พี โอ เนี่ยนะครับต้องบอกว่าต้องทำใจนิดนึงว่าผลประกอบการไตรมาสสองอาจจะไม่ค่อยดีตลาดรอดูอยู่ครับเพราะว่าความเห็นของนักวิเคราะห์ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าจะกำไรบางๆนะครับแล้วก็อาจจะมีบางที่ที่คิดว่าอาจจะถึงขาดทุนเล็กน้อยด้วยซ้ำดังนั้นภาพของผลประกอบการของ ซี พี โอ เนี่ยต้องบอกว่าจะกำไรขาดทุนไม่ใช่นัยยะแต่ว่าน่าจะค่อนข้างอ่อนแอครับ
ครับได้ครับขอบคุณมากครับคุณกิตพลครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาพนะคะ
อ้าว
การลงทุนในช่วงนี้ที่ดูซึมๆนะ
ฮะ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามีอยู่บางตัวนะครับที่ยังลงทุนได้แต่ต้องบอกว่าโอ้กลุ่มประกันภัยนี่
ค่ะ อืม
คือไทรีกับทิปนี่ก็แอบขยับขึ้นมาหน่อยแล้วนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยยังไม่แพง
ค่ะ ค่ะ ต้องยอมรับค่ะ กลุ่มพลังงานนี่ดูค่อนข้างจะได้รับผลกระทบจากโควิดพอสมควรเลยนะคะแม้กระทั่งซาอุดิอารามโคเนี่ยเขายังเจอพิษราคาน้ำมันที่ผันผวน
ฮะ โอ้ ก็
รายได้ครึ่งปีแรกนี่หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หายไป เยอะเหมือนกันนะครับก็ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับไตรมาสสองนะครับแล้วก็รวมๆแล้วคือกำไรยังมีแต่โอ้น้อยมากหายไปเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่เหลือนิดเดียวครับสองแสนล้านแต่ก็นิดเดียวของเขาแล้วนะฮะ
ใช่ ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ค่ะ <laughs> นะคะอ่ะก็เป็นประเด็นนะคะที่เราติดตามมาฝากกันละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารต่างประเทศกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo โคราชนะคะ ต้องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังซะหน่อยนะคะ เพราะว่าทีมงานของเรากลับมาในวันนี้นะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมาก
โอ้
บอกว่าคนโคราชเนี่ยให้การตอบรับดี
ฮะ
ถึงแม้ว่าจะมีโควิด สิบเก้า นะคะ แต่เขาก็สามารถที่จะป้องกันความปลอดภัยเป็นอย่างดีนะคะ เข้าอกเข้าใจยอดธุรกรรมเนี่ยก็ยังคงหนาแน่นเหมือนเดิม
ใช่ครับวันก่อนคุยกับคนโคราชบอกโอ้โหงานคนเยอะเลยคุณอ๋องแน่นเลยก็แปลว่าคนยังมีความสนใจนะครับธุรกรรมทางการเงินแล้วก็เห็นข่าวล่าสุดคือเห็นตัวเลขแล้วต้องเข้าไปดูเนื้อ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตกใจคือตัวเลขอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ตัวเลขอย่างนั้นเลยค่ะ ภายใน เจ็ด วินาทีนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นสินเชื่อบ้านที่ขอแบบรวดเร็วที่สุดนะคะทำสถิติอยู่ที่
ฮะ
เก้าร้อย ล้านบาทนะคะ เป็นวงเงินที่เกิดขึ้นของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ โดยเขาให้อัตราดอกเบี้ยปีแรกเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บอกแล้วว่างานมหกรรมการเงิน
ฮะ
MoneyExpo นะคะ มีเพียงงานเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ท่านจะเจอโปรพิเศษแบบนี้
ใช่ครับก็บอกแล้วคือเห็นตัวเลขขอขนาดนี้แปลว่าคงสนใจพร้อมกันเยอะมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนตลาดหุ้นบ้างก็แล้วกันอันนี้โอ้โหวันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเลยครับปรับตัวลดลงนะครับถึงแม้ว่าจะลงไปนิดเดียวครับประมาณสองจุดนะครับลงไป
อืม ค่ะ
สองจุดสามเก้า จุดปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง จุดแต่ว่ามูลค่าการซื้อขายลดตามไปด้วยครับเหลือแค่ สามหมื่ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นนะครับถือว่าเบาบางมากทีเดียวครับมาดูการซื้อขายกันนะครับก่อนหน้านี้เมื่อส่งท้ายปลายสัปดาห์ต่างชาติเนี่ยขายส่งท้ายนะครับวันนี้กลับมาซื้อแต่น้อยมากฮะขายกันเป็นพันล้านแต่ตอนซื้อเนี่ยสองร้อยหกสิบสองล้านเท่านั้นเองนักลงทุนในประเทศยังคงเหมาสุทธินะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทส่วนสถาบันกับบล.ก็ยังขายสุทธิเช่นเดียวกันครับส่วนห้าอันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดนะครับ ซี บี จี โอ้นี่ต้องบอกว่ามาแรงแซงโค้งนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับก็แรงกันมาก่อนหน้านี้พอสมควรแล้ว เอ็น อี อาร์ ครับสามบาทเก้าสิบสี่สตางค์ เอส ที เอ นี่ยี่สิบเก้าบาทแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าขึ้นมารอบนี้จะทำไฮได้หรือเปล่า เอ โอ ที ครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมานะครับแต่ว่ายังมีการเข้าซื้ออยู่ก็ไม่หลุดสี่สิบเก้าบาทนะครับ อี เอ ซี สิบเจ็ดบาทด้วยกันก็เหมือนที่คุณแพนบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามาห้าอันดับหลักทรัพย์นะครับวันนี้มีหุ้นที่ไม่ค่อยขึ้นหูขึ้นตามาหลายตัวทีเดียวนะครับ
ค่ะ ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในโซนเอเชียนะคะ ยังคงให้น้ำหนักความสำคัญละค่ะ เกี่ยวกับกรณีของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะ แต่วันนี้ปิดหลายตลาดนะ ทั้งนิเคอิทั้งสิงคโปร์นะคะ ส่วนตลาดที่มีอยู่เนี่ยยังคงมีแรงขายนะคะ เนื่องจากว่ากรณีเอฟเฟกต์ระหว่าง WeChat TikTok นะคะทำให้หุ้น Tencent ยังคงปรับตัวร่วงลงมา ในขณะเดียวกันค่ะ มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ในฝากฝั่งจีนวันนี้ดูค่อนข้างอ่อนแรงพอสมควรนะคะ เป็นตัวเลขภาคผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะ ที่ปรับตัวช้าลงหรือว่าชะลอตัวลงในเดือนกรกฎาคมค่ะ ส่วนทางด้านของอัตราแลกเปลี่ยนวันนี้นะคะ ปิดตลาด สามสิบเอ็ดบาทสิบสี่สตางค์พรุ่งนี้ประเมินที่ สามสิบเอ็ด บาท ถึง สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ
ครับส่วนสหรัฐต้องบอกว่าตัวเลขดีๆออกมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานนอกภาคการเกษตรมาหนึ่งล้านเจ็ดแสนตำแหน่งการว่างงานเหลือ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเรื่องของมาตรการกระตุ้นนะครับในการดูแลคนตกงานของโดนัลด์ทรัมป์แต่ปรากฏว่าตลาดตอบรับไม่หมดนะครับ เอส แอนด์ พี บวกได้ดาวโจนส์บวกได้แต่ว่า NASDAQ เนี่ยปรับตัวลดลงไปนะครับแล้วเดี๋ยวต้องรอดูต้องรอลุ้นกันอีกครับการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนครับวันที่สิบห้าสิงหาคมก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทิศทางการค้าโลกจะไปทางไหนแล้วเศรษฐกิจโลกจะดีขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับ
ค่ะ มาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ ทิ้งท้ายรายการค่ะคุณอ๋องคะเชื่อว่าหลาย ๆ คนติดตามกันอยู่นะคะ นั่นก็คือราคาทองคำหลังจากที่ขึ้นไปทำไฮสัก สองพันแปดสิบ ได้นะคะ
ฮะ
แล้วก็ไหลลงมานะคะ เหลือเพียงแค่ สองพันสามสิบ เหรียญนะคะ วันนี้ราคาทองคำในไทยก็ปรับตัวลดลงด้วย แต่ว่ามีสื่อทางด้านของ ซี เอ็น บี ซี
ฮะ
เปิดเผยบอกว่าเขามีการสอบถามหรือว่าสัมภาษณ์นักวิเคราะห์ มีการประเมินบอกว่าแนวโน้มในอีกปีถึง สอง ปีข้างหน้า ราคาทองคำ สี่พัน ดอลลาร์
โอ้นี่คือเท่าที่ได้เห็นราคามาจาก
ค่ะ
โบรกต่างชาตินะครับสองพันสามร้อย
อืม
สองพันห้าร้อย
ค่ะ
วันก่อน Bank of America ให้ สามพัน
ค่ะ
อันนี้เกทับให้ สี่พัน อีกเท่าตัวจากตรงนี้เลย
อ่า ใช่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าถ้ามองทางเทคนิคเนี่ย คือมันเป็นช่วงปรับฐานใช่ไหมคะ
อาจจะขอย่อๆลงมาก่อนเพราะก่อนหน้าขึ้นกันมาแรงเป็นร้อยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาอัปเดตฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะ พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะ ในช่วงเวลา สี่ทุ่ม วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ